นี่คือไฟพา 18 LED นะครับ ตัวนี้จะเป็น LED ดวงใหญ่ด้านหน้า 18 ดวงครับ ลำแสงพุ่งไกลได้เป็น100 เมตรนะครับ ชัดเจนอยู่ที่ประมาณ 50 เมตรนะครับ แสงสีสวยงามนะครับผม ลำแสงพุ่งใหญ่แสงสีสดใสนะครับผม บอดี้พลาสติกนะครับผม ส่วนแขนยึดจะเป็นเหล็กบางเคลือบสีอย่างดีนะครับ กันสนิมให้นะครับผม มีรูยึดเกาะให้ด้วยนะครับท่านสามารถยึดตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับผม เป็นแบบเสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้ทันทีนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงครับ เมื่อมีจังหวะเพลงจังหวะ เมื่อมีเสียงเพลงจังหวะดนตรีหรือว่าเสียงมากระทบนะครับ ตัวนี้จะวิ่งตามจังหวะเสียงนั้นทันทีเลยครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้ทันทีนะครับ นี่คือแสงออกมาที่ส่องออกมานะครับ แสงจะออกเป็นลำแสงสีสวยสดใสนะครับผม ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับเรียกได้ว่าถ้ามีพัดลมระบายอากาศจะเปิดใช้งานได้ทั้งคืนเลยครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ แสดงโหมดการใช้งานของไฟพาตัวนี้นะครับ ส่วนช่องนี้นะครับจะเป็นช่องต่อ DMX ครับ in out นะครับผม in ก็คือต่อจากบอร์ด control ครับ ตัวนี้ก็จะต่อเข้ากับไฟพาอีกตัวนะครับ เพื่อควบคุมได้หลายตัวนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์เสียงครับวิ่งตามจังหวะเพลงได้เหมือนกันครับ ถ้ามีเสียงเพลงขึ้นมานะครับ จะวิ่งตามจังหวะเพลงทันทีเลยครับผม นี่นะครับถ้ามีเสียงเพลงหรือเสียงดนตรีเข้ามานะครับ ตัวนี้จะทำงานวิ่งตามจังหวะเพลงอัตโนมัติทันทีเลยครับ เรามาดูการใช้งานของปุ่มด้านหลังนะครับผม โหมดต่างๆ มีให้ใช้งานได้หลายโหมดกันเลยนะครับผม ปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มเมนูนะครับ ก็คือปุ่มไว้เลือกโหมดต่างๆครับ จะแสดงตรงนี้นะครับตามโหมดที่เราเลือกเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นปุ่ม sound นะครับผม จะเป็นโหมด sound ครับที่เราเลือกครั้งแรกครับผม กดต่อไปนะครับจะเป็น A001 ก็คือต่อเข้าบอร์ดที่มีช่อง A001 ได้นะครับผมนี่จะเป็น D01 ครับ ก็จะต่อบอร์ดที่มีช่อง D01 ได้นะครับผม CF99 ครับจะเป็นโหมดไฟวิ่งสลับสีอีกโหมดหนึ่งนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นโหมด CJ99 ครับ จะเป็นโหมดไฟสลับสีอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะครับผม แต่ละแบบจะไม่เหมือนกันครับ จะวิ่งสลับสีต่างกันนะครับ CP99 เช่นกันนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแฟลชนะครับ จะเป็นโหมด CT นะครับ ส่วนเลข 99 ด้านหลังแต่ละโหมดนะครับ จะเป็นความเร็วของแสงที่ส่องออกมานะครับ ท่านสามารถปรับเพิ่มลดความเร็วได้ตรงปุ่ม up ปุ่ม down นะครับ นี่นะครับ มาที่เลข 01 ครับ ไฟก็จะกระพริบแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ไฟแฟลชนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดไฟแฟลชนะครับผม โหมด CT นะครับผม ก็ถ้าเร่งจังหวะก็จะเป็นโหมด 99 นะครับ ปรับเพิ่มลดความเร็วของแสงที่แสดงออกมาได้นะครับผม RGB นะครับก็คือส่องแสงออกไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นออกแสงขาวๆนะครับ ผมจะเป็น ไฟรวมครับ ไฟ RGB คือไฟเขียวแดงน้ำเงินนะครับส่องรวมออกมาก็จะเป็นแสงขาวนะครับ ไว้ส่องสว่างนะครับผม นี่นะครับ Dyno ก็คือโหมดรวมทุกโหมดนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ มาทำงานด้วยโหมดนี้โหมดเดียวนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นปุ่มซาวครับโหมดซาวครับ ถ้าท่านต้องการให้ อยู่ที่โหมดใดโหมดหนึ่งครับ กดปุ่ม Enter นะครับ เครื่องจะล็อกโหมดนั้นไว้ ขั้นต้นเลยครับ ไว้แบบเริ่มต้นได้เลยนะครับ ผมไม่ว่าท่านจะถอดปลั๊กเสียบไฟใหม่ มันจะเซฟที่โหมดนั้นทันทีเลยครับ ผมทำงานที่โหมดนั้นทันทีเลยครับ